สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ชวนแกะกล่องนะ unbox นะครับแท็บเล็ตของ Samsung S เจ็ด Plus นะครับเป็นแท็บเล็ตที่ต้องบอกว่ามีคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายอย่าง ผมเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ใช้แท็บเล็ต Android เยอะสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอันนี้ได้ลองใช้เราก็รู้สึกว่ามีมุมมองที่เปลี่ยนไปเลยนะกับแท็บเล็ตของ Android นะครับเรามาดูลักษณะของเครื่องก่อน อันนี้มันอยู่ในเคสนะเอาเครื่องดูก่อนนะฮะคือตัวเครื่องเนี่ยจุดเด่นอันนึงคือมันค่อนข้างจะเบาฮะสำหรับ sizing นี้นะเวลาจะเก็บปากกาก็ไปนี้แหมอยู่ตรงนี้นะครับอ่าควรจะใส่กับเคสอันนี้พูดตามตรงนะฮะคือถ้าเกิดไปแบบนี้คุณก็คงจะทำปากกาหายภายในระยะเวลาอันรวดเร็วมากนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะใส่เคส อันนี้เป็นเคสที่เป็นคีย์บอร์ดด้วยนะครับซึ่งจะต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะฮะแต่บอกเลยว่าควรอย่างยิ่งที่จะซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้แท็บเล็ตเนี่ยมันไม่ได้ใช้แท็บเล็ตเฉยๆมันใช้ทำงานด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ใช้แท็บเล็ตโดยที่ไม่มีคีย์บอร์ดแยกก็คือพิมพ์ในตัวแท็บเล็ตเนี่ยมันมันยากกว่าเยอะนะครับบอกบอกตามตรง ตัวคีย์บอร์ดของอันนี้เนี่ยนะครับซึ่งจะให้ดูมุมนี้นะฮะเราสามารถที่จะปรับได้อันนี้สะดวกมาก work มากปรับไปเป็นแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะดูหนังอ่ะแบบนี้ก็ได้นะฮะมันมีความเจ๋งของมันก็คือว่าเวลาถ่ายวิดีโอ ผมจะบันทึกวิดีโอเวลาอัดเสียงอะไรพวกนี้เนี่ยการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับมุมของตัวนี้มันสำคัญมากมันขึ้นอยู่กับว่าเรานั่งอยู่ที่ไหนตรงนั้นเก้าอี้สูงไม่สูงยังไงนะฮะการปรับมุมได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับคีย์บอร์ดเป็นยังไงอ่ะนะฮะคือสรุปความรู้สึกให้เลยว่าคีย์บอร์ดนี่มีความคล้ายคีย์บอร์ดของแล็ปท็อปมากๆเวลาใช้งานลักษณะแบบนี้คือตั้งแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีความรู้สึกที่คล้ายกับการใช้งานแล็ปท็อปมากกว่าเป็นแท็บเล็ตเออก็คือรู้สึกว่าเออมันเหมือนทำงานคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็ต้องบอกว่าโดยรวมๆเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น heavy user ก็คือไม่ได้แบบโอ้โหทำอะไรอลังการมากเนี่ยนะครับฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากนะฮะเราจะสามารถที่จะดึงจอนึงขึ้นมาอาจจะลากไฟล์จากอีกอันนึงลากไฟล์เข้ามาแปะส่งต่ออะไรมันง่ายมากนะครับไม่ต้องทำความเข้าใจใหม่เยอะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ Android อยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหยิบปุ๊บก็ทำต่อได้เลยนะครับคู่กับปากกา S Pen ซึ่งก็มีชื่อเสียงมากๆนะฮะอยู่แล้วของ Samsung นะครับก็เอาไปใช้งานคู่กันได้มันก็ผมคิดว่าด้วยประสิทธิภาพด้วยกำลังของ ซี พี ยู นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยเนี่ยเรื่องนี้ก็คือกล้องสมัยนี้เนี่ยเครื่องหนึ่งต้องทำได้หลายอย่างกล้องของ Samsung เนี่ยเป็น โฟร์ เค นะครับซึ่งนี่เป็นจุดเด่นมากๆเลยเดี๋ยวนี้ใช้กล้องเยอะมากนะครับอัดวิดีโอคุณจะไปนั่งอยู่ร้านกาแฟก็จะต้องประชุมใช่ไหมฮะจะต้อง conference call นะครับคือมันเรื่องของการใช้กล้องเนี่ยมันจึงมีอยู่อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับมุมมองอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเกี่ยวกับนี้ก็คือว่าถ้าเราเอามันมาเป็นแท็บเล็ตเฉยๆซึ่งก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมใช้แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเอามาแบบนี้เนี่ยผมก็คือ ไม่ใส่อะไรเลยนะหมายถึงว่าไม่ใส่เคสอะไรเลยเนี่ยนะครับคุณเอามาแบบนี้เนี่ยนะฮะสัมผัสได้เลยว่ามันบาง แล้วก็อัตราส่วนที่คนที่ไม่ได้ใช้ Android มาอาจจะงงอัตราส่วนนึงแต่ว่าพอใช้ไปสักพักนึงก็จะรู้สึกว่ามัน work มากเพราะอะไรรู้ไหมนะให้ดูอย่างนี้คุณสามารถแบ่งสองจอเนี่ยโดยใช้ทีละครึ่งได้จริงๆ อัตราส่วนนี้ใช้ได้ แต่อัตราส่วนอื่นของหน้าจอเนี่ยนะครับมันจะใช้แบบเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ work คือเวลาพกอย่างเงี้ยคือเป็นแบบ entertainment อ่ะบางทีก็อ่านอะไรในในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมหรือว่าไปดูพวกคลิป YouTube อะไรต่างๆนะพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าอัตราส่วนนี้ดีชอบในในมุมนี้นะคือไม่ค่อยได้ใช้แท็บเล็ต Android รู้สึกว่าเออมุมนี้เป็นมุมที่ดี ความอึดของแบตถือว่าอึดใช้ได้เลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าเชื่อไหมครับว่าคนเนี่ยลืมชาร์จแท็บเล็ตเยอะที่สุดโทรศัพท์มือถือคุณไม่ลืมชาร์จอยู่แล้วนะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันลืมชาร์จนี่ตายถูกไหมแต่แท็บเล็ตเนี่ยเป็นของที่บางทีมันอยู่ในกระเป๋าเราลืมชาร์จใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่แบตอึดเนี่ยผมช่วยชีวิตผมมาหลายครั้งแล้วบางทีเปิดขึ้นมาตอนเช้ากำลังต้องทำงานต้องอ่านข่าวเฮ้ยลืมชาร์จแบตแต่มันยังเหลืออยู่อยู่ได้นะครับโดยสรุปคร่าวๆประทับใจกับความลื่นไหลของตัวการใช้งานผมอาจจะไม่ได้รีวิวลงละเอียดมากนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นสายเทคนิคนะครับแต่ว่าการใช้งานโดยทั่วๆไปแบบชีวิตมนุษย์ปกติที่ทำงานนะครับอ่านนู่นนี่นะครับ entertainment ดูคลิปดูอะไรต่างๆก็ถือว่าทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ในน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาพอมีคีย์บอร์ดก็สะดวกโดยรวมๆชอบครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตอันหนึ่งที่ประทับใจมากๆจากที่เคยลองมานะครับ Galaxy Tab S เจ็ด Plus นะฮะขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งหมื่น กับ เก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับตัวของพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับมี สอง รุ่นนะครับมี หก กิกะไบต์ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับกับ แปด กิกะไบต์ บวก สองร้อยห้าสิบหก นะฮะความจุสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์นะฮะรองรับปากกา S Pen นะครับมีการสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับบนหน้าจอนะครับกล้องหน้าหน้าเนี่ยมีความละเอียดสูงสุดเนี่ยแปดล้านพิกเซลนะครับรองรับการบันทึกวิดีโอสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับในขณะที่กล้องด้านหลังนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นเลยของอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการบันทึกวิดีโอแบบ โฟร์ เค Body เป็นโลหะมีสองสีนะครับมีสีนี้กับสีบรอนซ์นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่มี refresh rate นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มีความคมชัดสูงมีความเที่ยงตรงของสีที่สูงมากๆนะครับใช้หน้าจอนี้จะรู้สึกได้เลยว่าสีนี่มันดูแบบเข้มข้นมากนะฮะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดหกห้า plus นะครับรองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก นะครับลำโพงสี่ตัวนะครับที่ได้รับการจูนเสียงมาจาก เอ เค จี ซึ่งเหมาะสำหรับการ entertainment นะดูดูหนังดูอะไรเนี่ยดูได้เลยนะครับอุปกรณ์เสริมเนี่ยคิดว่าตัวสำคัญเลยคือตัวคีย์บอร์ดนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือว่าถ้าพิมพ์คีย์บอร์ดในแท็บเล็ตนี่มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยจะต้องเป็นลักษณะของการแยกคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับเขาเรียกชื่อคีย์บอร์ดว่า Book Cover Keyboard นะฮะก็เป็นแป้นพิมพ์แบบเหมือนกับตัวแล็ปท็อปเลยเวลาพิมพ์ก็เหมือนใช้งาน พี ซี ปกติเลยนะครับ แง่มุมอื่นๆนะครับต้องบอกว่าแท็บเล็ต Android นี้เนี่ยครบเครื่องมากนะฮะสิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือเรื่องของสีหน้าจอเรื่องของเสียงนะครับฟังก์ชันปากกาคือไอ้ฟังก์ชันปากกาเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วต้องลองไปใช้เครื่องจริงดูผมคิดว่าสำคัญในการซื้อคือต้องไปลองใช้เครื่องจริงเราต้องดูว่าเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ยังไงมีการใช้งานยังไงนะครับอย่างที่ผมเมื่อกี้พูดไปก็คือการแบ่งหน้าจออัตราส่วนหน้าจอเนี่ยมันทำให้ไม่ได้ใหญ่มากของแท็บเล็ตเนี่ยออกเป็นสองจอเนี่ยสามารถใช้งานจริงๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ